ทนายเกิดผลชี้เคสน้องวีนมีความผิดฐานฉ้อโกง จากกรณีนักเรียนในจังหวัดพัทลุงสอบติดแพทย์มหาวิทยาลัยชื่อดังทางภาคใต้ โดยอ้างว่ามีฐานะยากจนทำให้มีผู้บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือเป็นจำนวนมาก ก่อนจะมีคนแฉเป็นจำนวนมาก ว่าครอบครัวนี้ไม่ได้ยากจนจริง ใช้ของแพงอยู่ดีกินดี จนกลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ ล่าสุดวันที่ 19 มกราคม 2566 ด้านทนายเกิดผลแก้วเกิด ทนายความชื่อดังได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวว่าการเปิดรับบริจาคเพื่อขอเป็นทุนการศึกษา โดยอ้างว่ายากจนเป็นเหตุให้บุคคลอื่นหลงเชื่อ และโอนเงินเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้ แม้เจ้าตัวจะไม่ได้เป็นคนเปิดรับบริจาคด้วยตนเอง แต่การที่มีคนอื่นเข้าใจผิด แล้วเปิดรับบริจาคแทนให้ โดยเจ้าตัวนั้นรู้อยู่แก่ใจว่าตนเองไม่ได้ยากจน ก็เป็นความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนได้ เพราะถือว่ามีเจตนาฉ้อโกง โดยการปกปิดข้อความจริงที่ควรบอกให้แจ้งแก่ประชาชน ว่าตนเองไม่ได้เป็นคนยากจน และไม่จำเป็นต้องขอทุนการศึกษาแต่อย่างใด มาตรา 341 ผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่น ด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อความเป็นจริง ซึ่งควรบอกให้แจ้ง และโดยการหลอกลวงดังว่านั้น ได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่ 3 หรือทำให้ผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่ 3 ทำถอน หรือทำลายเอกสารสิทธิ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกง ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 60,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ